กราบสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ แฟนๆของเพจขลุ่ยเทพและก็ช่อง YouTube Channel ขลุ่ยเทพนะครับวันนี้ก็จะมาใน EP ต่อไปนะครับ EP ที่ 4 ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าลูกขลุ่ยที่ควรฝึก นะครับวันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็น ลูกสั้นๆนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากเพลงทานตะวันนะครับที่มันเป็นทำนองประมาณตือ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 นะครับแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกในส่วนของหัวขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีเทคนิควิธีการที่มันละเอียดมากๆวันนี้ผมจะมาตีแผ่นะครับ แบออกเลยมาให้ดูว่าไอ้ลูก แค่หัวขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมี รายละเอียดมีลีลาอะไรที่มันซ่อนอยู่นะครับวันนี้ผมมาถอดแบบเล็กๆเลยนะครับเอาไว้สำหรับมือใหม่ จริงๆนะครับได้ฝึก ทักษะลีลากันนะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดในการ ฝึกลูกขลุ่ยต่างๆนะครับวันนี้ เริ่มด้วยขลุ่ย เช่นเดิมนะครับขลุ่ย คีย์ B flat นะครับถ้าใครจะต้องการฝึกก็ลอง ยก B flat ขึ้นมานะครับ ตัวแรกนะครับโดฟาซอนลานะครับก็เป็นโดต่ำนะฮะปิดหมดนะครับ ลองไล่เสียงก่อนช้าๆนะครับให้มันเป็นเสียงที่นิ่งๆนะครับ พร้อมกันนะครับ อันนี้คือ ลูกที่1นะครับต่อไปมาลูกที่2นะครับ เราจะเพิ่มเสียงเรเข้าไปนะครับจะเป็นการเพิ่มการเอื้อนนะครับโดเรฟาซอนลา โดเรฟาซอนลา แต่ ในเสียงซอนให้เราตีนิ้วเข้าไปเพิ่มลูกเล่นนิดนึงนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ตัวเรตรงนี้นะครับโดเรฟานะครับค่อยๆเอื้อนขึ้นไป ตีเสียงซอนนะครับ ให้เป็นลมเดียวนะครับ นี่คือลูกที่2ต่อไปลูกที่3จะเป็นลูกที่ เพิ่ม รายละเอียดขึ้นมานะครับ อันแรกเหมือนเดิม อันนี้ตีนิ้วนะครับ ต่อไป โดลาซอนฟาซอนลา เป็นโดสูงเปิดนะฮะ โดเรฟาซอนโดลาตาดาดาดา เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เราต้องเว้นช่องว่างให้ดีนะฮะเตอเออเออเออ เตอเออเออเออ เตอเออเออเออ โดลาเราจะค้างที่ลานิดนึงนะโดลาแล้วก็รวบซอนฟาโซลาโดลาซอนฟาโซลาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเป่ากับจังหวะนะฮะ ตั้งแต่ลูกที่หนึ่งนะฮะไปพร้อมกันนะ one one two three ไป ลูกที่หนึ่งนะครับ ต่อไปลูกที่สอง ลูกที่สองนะครับ ต่อไปลูกที่สามนะครับ นะครับเราต้องให้ตรงจังหวะด้วยนะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย เตอเดอเดอเตอ เห็นไหมต้องให้ทันจังหวะนะครับ นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับทำช้าๆ ถ้ามีเมโทรนอมก็ลองเปิดไปด้วยนะครับแล้วก็ให้ช่องไฟมันให้มันได้สัดส่วนนะครับ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับแล้วก็ตามไปฝึกกันให้ครบทั้ง4 EP นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ